เกิดเหตุระเบิดสนั่นค่ะ ระหว่างซ้อมดับเพลิงเด็กม.6 ดับคาที่ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาค่ะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นางเลิ้งค่ะ ได้รับแจ้งเหตุจากพนักงานรักษาความปลอดภัย โรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะ เกิดเหตุระเบิดภายในโรงเรียนค่ะ มีผู้เสียชีวิตเนี่ย1ราย บาดเจ็บอีกกว่า 5 ราย จากการตรวจสอบค่ะ พบว่าบริเวณด้านหน้าลานหน้าเสาธงนะคะ พบผู้บาดเจ็บเนี่ยนอนเกลื่อนอยู่หลายรายค่ะ โดยมีเพื่อนนักเรียนและครูอาจารย์นะคะ เร่งให้การช่วยเหลือนำตัวส่งเข้าห้องพยาบาลของโรงเรียน และพบผู้เสียชีวิต1รายค่ะ เป็นนักเรียนชายชั้นม.6 ซึ่งเป็นตัวแทนห้องไปทำกิจกรรมซ้อมดับเพลิง ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์นะคะเล่าว่าประมาณ 11 นาฬิกาค่ะ ทางโรงเรียนเนี่ยได้เชิญเจ้าหน้าที่ดับเพลิง3เสนมาทำการซ้อมดับเพลิง พร้อมวิธีการอพยพให้กับเด็กนักเรียน ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดแก๊สถังขนาด 20 กิโลกรัมค่ะ และทำการจุดไฟนะคะ เพื่อสาธิตวิธีการดับไฟเบื้องต้น แก๊สเนี่ยได้รั่วไหลออกมา เป็นเหตุให้ระเบิด จนทำให้ผู้เสียชีวิตกระเด็นไปไกลกว่า 10 เมตรค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผู้บาดเจ็บเบื้องต้นเนี่ยเกินกว่า 20 คนค่ะ ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว 6 คน ส่วนเจ้าหน้าที่ซึ่งทำหน้าที่เป็นวิทยากรได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกันค่ะ